กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมครูออนกาดกระโทก เลขานุการคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภา ได้รับมอบหมายจากท่านประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา วุฒิสภา ขอเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องอาชีวศึกษา คุณภาพมาตรฐานและแรงจูงใจ เป็นการพิจารณาศึกษากฎหมายกฎระเบียบแนวปฏิบัติและหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการสร้างแรงจูงใจในการเข้าเรียนอาชีวศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 แผนพัฒนาอาชีวศึกษา พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ตามยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ในส่วนชุดยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และเป็นไปตามแผนการศึกษาชาติพุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ในการผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัยและการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ การจัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา ซึ่งแผนการปฏิรูปการศึกษาก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว ทั้งการปฏิรูปกลไกและระบบการผลิตคัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครู และการปฏิรูปการจัดการเรียนการสอน เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 การปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้โดยพลิกโฉมระบบดิจิทัล เพื่อหาแนวทางสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้มีความสนใจเข้าเรียนอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ ที่จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม การท่องเที่ยว และบริการของประเทศให้ก้าวหน้าไปได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งกระผมจะได้ให้ท่านประธานอนุกรรมาธิการอาชีวศึกษา เป็นผู้นำเสนอรายละเอียดที่เกี่ยวข้องต่อที่ประชุมต่อไป ขออนุญาตท่านประธานครับ